อืม สวัสดีครับพอก็จารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่าด้วยครับเด้อมื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสิพามากินนี่ครับ นี่ครับโย๋ยครับเขาเอิ้นว่าโย๋ยครับโย๋ยจากโพนพิสัยเลยครับอันนี้เมียเฮ็ดสู่กินครับ แซ่บๆครับกินกับผักนี่ครับมีผักกาด ผักโหระพาต้นหอมนี่ครับแล้วก็มีน้ำส่วนมันครับนี่ครับ เฮ็ดมาฮ้อนๆเลยครับ อายฮ้วนๆเลย มาครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อดซอดแจ้งนะครับเด้อขอบคุณครับ มานั่งกินผู้เดียวลูกนั่งกินอยู่ข้างนอกครับ แบ่งมา มานั่งกินอัดคลิปให้พี่ให้น้องมึง มาครับ ไผบ่เคยกิน กะเมืองนะครับเด้อผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเมียเฮ็ดให้เมียเฮ็ดให้กิน เอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วครับเป็นปีละ โย๋ย โย๋ยกระดูกหมูครับ ครับใส่จังซี่เลย นี่ครับ อันนี้กินผู้เดียวตรงได้อยู่ มาครับแซ่บๆ อืม มันสิมีความแบบว่า ออก สิว่าพะโล้กับบ่พะโล้ครับ แต่มันสิหอมเครื่อง เครื่องมันหลายเลยครับเนี่ย เครื่องมันหอมเครื่องหอมข่าหอมถั่ว น้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดๆแซ่บครับ กระดูกหมูนี่เห็นไหมครับ ตุ๋นเปื่อยๆเลย แล้วก็ม้วนผักใส่เลยครับ นี่ครับ นี่ม้วนผักใส่เลย มัก ไอ้ โหระพามัก ไอ้ใบสะระแหน่ก็ใส่ได้ครับ โอ้ยสุดยอดแล้ว แซ่บไปเลยครับ ถ้าคนทางกัน หนองคายเนาะ หนองคาย นครพนมฟังคุณน่าสิ น่าสิเคยกินทุกคนมั้งครับโย๋ยเนี่ย ผมอยู่หนองบัวผมก็บ่เคยกินดอก ในเมียหนองคาย ก็ได้ได้กิน ได้เฮ็ดสู่กิน อืม เต็มปากเต็มคำ กินแนวมือต้องกินคำใหญ่ๆครับ พ่อพักกระมวลใจเลย จุนจนในมือสีออกได้นะ ครับ เพื่อดีครับ โหระพา ใส่เลย น้ำส่วนใส่บ่เนี่ย กินแนวแบบว่ากินกับผัก มีน้ำส่วน คล้ายๆเมียงปลาเผาอย่างนี้ครับ ทางหนองคายหลาย อืม ลูกไส้ห้องหาแล้ว บีใส่เลยเนี่ย สุดยอด นะครับ อืม อืม แซ่บ นี่ครับมีใบนี่ครับใบ ผักอีเลิศบ้านเฮา คนไทยเอิ้นชะพูบ่ โอ้ตอนนี้กระดูกอ่อนครับเนาะ ตอนนี้กระดูกอ่อน อืม ส่วนลาดเลย อืม เกือบบ่ล้มปาก มีกระเทียมโทนพร้อม เฮ็ดหม้อบักง่ายเลยครับ ลูกนั่งกินข้างนอก เจ้าของแมงมากิน อืม ถ้าบ่มีกระดูกหมูนี่ เอาปีกปีกบนไก่ก็ได้ เป็นโยยไก่แซ่บเพื่อน แซ่บ เอาผักอันนี้มาอีกจักสองสามใบนะ เนี่ยมาถามผลงาน แซ่บบ่ว่าซั่น บ่แซ่บจั่งใดว่าบ่แซ่บมันสิได้กิน <laughs> แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี นะครับ อืม
อยู่
ผักอันนี้จะเอิ้นว่าผักหยังผักกะหล่ำบ้าง ผักกาด กินเบิดผู้เดียวเลยทานเนี่ย อืม ตับมือ นี่นะเครื่องเขาเจ้า เครื่องหลายเด้อ ใส่ ผักอีเลือด รูดผักสะระแหน่ มึงครับมึง อืม สมบ่ได้กินโดนครับ ไม่ได้กินอยู่เป็น กลายปีอยู่ดอกบ่ได้กิน มันบ่มีขายทั่วไปเนาะ เป็นอาหารพื้นบ้านเขาเจ้าโย้ยเนี่ย มึงเนี่ยเอามือสีกออกสีกออกเนาะ อืม ใกล้เบิดแล้วครับก็เดี๋ยว นี่ มาครับ อืม จนตาสวด เพื่อนมามักย่องกิน <laughs> ระวังจับไปเลย อืม โอ้อีกสองสามคำกับเบิร์ตัวเนี่ย เนาะ น้ำส่วนลงไป นะครับ เนาะ ไหลสดๆเออแซ่บ พูดถึงว่ากินกับข้าวก็ได้อยู่ด้วยครับกินข้าวเจ้านี่มันเออมันแล้ว มันคล้ายๆคล้ายๆมัสมั่นอืมผมคือดอกแล้วมันคล้ายอย่าง คล้ายๆมัสมั่น แต่ว่าเขาเอามากินกับผักกับน้ำส่วนอีกทีนึง เปื่อนเบิด มาวันนี้คำสุดท้ายแล้ว แบ่งมากพอดีอิ่มครับ ถาดหนึ่ง โอ้ หน่อยสดๆโอ้ตายตายตายมือเปื้อนมือเปื้อนแบบ มาครับคำสุดท้าย แซ่บๆครับโย๋ยโพนพิสัย อืม เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง
กระเทียมดองบ่มีแขวยำบ่ปะ
ครับ โอ้ผมอยากครับครับครับ ครับผมอิ่มเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้เนาะ โย๋ยโพนพิสัยครับโย๋ยกระดูกหมูนะครับบ่ได้กินโดนแล้วเนาะจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อดซอดแจ้งนะครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิมีหยังกินฝากติดตามไปด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับกับโย๋ยโพนพิสัยขอบคุณครับ ครับ